วันนี้เรามา ตรง บรรยากาศครับ ไม่รู้ว่า ตรงนี้ฝูง มัน เริ่มเสียครับ อีกไม่นานก็ เลยเลยครับ กรุณาไปที่ตู้สาธารณะครับ อ่ะวันนี้จะมา ชมบรรยากาศบรรยากาศครับ ครับ ตาทำทางเขตครับ
เข้า ทำไม
วัน
เข้าเนี่ย เออยุงกำลังเข้า
วันพรุ่งนี้ อีกวันพุธ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เฮ้ยเฮ้ยขออภัยครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสาม ได้ มีการ การศึกษาหลักการ มัธยมศึกษาที่หนึ่งถึงสอง จังหวัดฉะเชิงเทรา
เออยุงเข้าก็ได้ ไม้นี่ผ้าเจ็บก้น
สิ่งสิ่งที่พกไปคือ หน้ากากอนามัยหรือ
ผ้าเจ็บ ยังเนี่ย
หน้ากากผ้า
จะเปิดบ้านให้ยุงเข้า
สอง เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็สาม สิ่ง พวกขนมต่างๆมาด้วยครับ เพื่อ เพิ่มเติมครับแล้วก็เข้าเข้าไปตีครับ ถ้าได้ดูวัน ก็ได้มีวันศุกร์ครับ วันนี้ก็จะต้อง สวัสดีครับ